วันนี้เดมี่จะมารีวิวความอร่อยของแหนมตุ้มหมู บายน้าตุ้มและน้าตองหนึ่งนะคะ อันดับแรกมาเปิดกล่องกันเลย อ่า มาแล้วมาแล้ว อ่า ได้แล้วนะแหนมน้าตุ้ม อ่า เดมี่จะตัดก่อนนะคะ โชว์ก่อน อ่า เดินไปใส่หม้อทอดลูก เท อ่า ผลักเข้าไป เริ่มทำงาน อ่า เอาขยะไปทิ้งก่อนนะลูก อ่า รอให้แหนมมันสุกก่อนนะ เสร็จแล้วก็กินเลย อืม อร่อยจังเลย เดมี่บอก อืม อุดหนุนกันที่เพจ Facebook และ Shopee แหนมตุ้มแอนตองกันได้เลยนะคะ